ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระพิมพ์พระประธานนะครับ เอามาลงให้กับ FC ได้ปรับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระประธานสิงห์สองนะครับ เป็นพระที่เป็นต้นแบบของวัดระฆังนะครับ ที่ได้นำเอารูปเหมือน พระพุทธรูปนะครับ พระพิมพ์พระประธานที่อยู่ในอุโบสถวัดระฆังนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่พิมพ์สวยงามมากครับนะครับ แล้วก็มีผู้ที่สะสมพระเครื่องนะครับ มีชื่อเสียงนะครับ ที่เราก็เอาไปเรียกเป็นชื่อนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกพระพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดู2องค์นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ที่1นะครับ สิงห์สองนะครับ มีสังคติชัดเจนนะครับ สังคติชัดเจนแล้วหัวไหล่จะยุบนะครับ ตรงนี้ครับนะครับ พระพิมพ์นี้สร้างกันมีหลายวรรณะ มีหลายสีนะครับ แล้วก็มีหลายเนื้อนะครับ เป็นแล้วก็มีพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ด้วยนะครับ แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2414 ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นนิสีหน้าตรงนี้ครับนะครับ สวยงามครับ สวยงามเดี๋ยวผมจะขยายสโคปให้ดูนะครับ แล้วก็มีร่องกันเซาะร่องครับ แกะด้วยมือนะครับ ดูครับ มีเซาะด้วยร่องนะครับรอบมือนะครับ ดูนะครับ คือใช้สิวนะครับ นี่ครับ มีรอยสิวรอยอะไรครับนะครับ คือกรอบหวายผ่าซีกหรือคือกรอบระฆังนี่จะใหญ่อวบนะครับ องค์จะล่ำสวยมีสังกติชัดเจน บางองค์ก็เส้นเล็กๆบางองค์ก็เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์นี้มีสิงห์สามด้วยถ้าสิงห์สามก็จะลงมาถึงนี่นะครับ ถึงนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นสิงห์สองนะครับ สวยงามมีพระกันลำไรชัดเจนด้านนี้ครับ ด้านนี้จะนิดเดียวครับนะครับ แล้วตัวพระเกศจะงอๆจะไม่ค่อยชัดตรงนี้ครับ จะคือจะติดบ้างไม่ติดบ้างองค์ก็ไม่ค่อยติดตรงปลายๆนะครับ สวยงามครับ จะล่ำสวย พระองค์นี้ลงรักด้วยนะครับ ลงรักไว้แต่เขารู้สึกเขาจะล้างออกนะครับ แต่ล้างไงก็ต้องมีรอยนะครับ เพราะเราดูด้วยตาเปล่าว่าพระองค์นี้ลงรักมานะครับ ดูด้านข้างครับเห็นครับ มีคราบดำๆรักนะครับ สวยงามครับ หลังๆก็จะเป็นคลื่นครับนะครับ เขาเป็นคลื่นๆนะครับ แต่สวยงามครับนี่ครับนะครับ ก็จะมีคล้ายๆรอยฝนนะครับ ข้างๆนะครับ คล้ายๆรอยฝนด้วยนะครับนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีลักแล้วมีรอยปูไต่นะครับเนี่ยที่เขาเรียกรอยปูไต่รอยปูไต่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วข้างๆเขาจะคล้ายๆเอานิ้วปลายนิ้วปลายเล็บมาขูดนะครับขูดแต่งพิมพ์นะครับดูครับคล้ายๆนะครับดูครับ นะครับมีรอยแล้วก็มีรอยปรินะครับสวยงามครับองค์นี้ครับ เดี๋ยวเราจะลงขยายให้ดูนะครับ แล้วคลิปนี้ให้ดู2องค์นะครับมีความแตกต่างแบบไหนนะครับ พระพิมพ์นี้จะสวยงามนะครับสวยงามนะครับดู สวยงามครับ เนี่ยถ้าเราจะดูว่า หัวไหล่ยุบเราดูแบบนี้ครับจะเอียงเอียงอย่างนี้จะเห็นยุบครับยุบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็ไหล่นี้จะต่ำกว่าสังกตินะครับเป็นลักษณะแล้วมีพระสอนี้จะ มีชัดๆเนี่ยมีคล้ายๆลูกกระเดือกคล้ายๆวงแหวนครับคือป้องคอของท่านครับป้องคอในพระประธานจะมีป้องคอตรงนี้ครับมีคล้ายๆวงแหวนอยู่ตรงนี้ครับไหมครับนี่ครับ ต้องเอียงดูอย่างนี้ครับว่าองค์เห็นชัดนะครับนะครับ สวยงามครับ สวยงามดูครับดูครับสวยมากครับดูครับ มีร่อง นี่ครับเป็นพิมพ์ที่สวยงามครับเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์พระประธานที่สวยงามที่สุดที่ดูมานะครับ องค์ไม่ใหญ่นะครับแต่แล้วถ้าสิงห์สามนี่องค์นี้จะใหญ่กว่านี้ครับถ้าสิงห์สามองค์ใหญ่กว่านะครับ ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งครับนี่ก็สวยงามครับ เนื้อนี้แต่เนื้อนี้เป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นเนื้อนิยมที่ผมเคยลงให้หลายครั้งครับเนื้อนี้เป็นเนื้อเหลืองเหลืองนะครับเหลืองของระดานสวยงามครับนะครับสวยงามดูครับเส้นนี่สีนัดชัดเจนองค์นี้ครับเป็นพระพิมพ์นิยมนะครับนี่ผมก็เตรียมไปประกวดนะครับไปประกวดนะครับเพราะว่า สภาพสวยมากครับดูครับ นี่ครับดูครับเส้นสังกติจะสวยครับดูครับสังกติจะสวยมากครับดูครับ สิงห์สองนะครับสิงห์สองสวยงามนะครับ สิงห์สองนะครับสวยงามชัดเจนนะครับดูครับ นะครับแล้วหัวไหล่จะยุบนะครับเนี่ยนะครับ ยุบนะครับนี่หัวไหล่จะยุบนะครับ เป็นลักษณะเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับแล้วก็เป็นการ รอยเซาะแม่พิมพ์ของสิวนะครับเนี่ยด้านข้างอ่ะ จะเป็นอย่างนี้คือนี่คือแล้วก็ ตรงพระสอคอท่านครับจะมีคล้ายๆเป็นรอยกระเดือกลูกกระเดือกหรือเป็นรอยป้องเป็นรอยป้องวงแหวนของบล็อกแม่พิมพ์คือของพิมพ์ต้นแบบนะครับที่อยู่พระประธานยิ้มรับฟ้าที่อยู่ในวัดระฆังเขาจะมีเส้นลำเส้นคอแค่เส้นพระสอนี่ครับตรงนี้ครับชัดเจนครับ นะครับสวยงามครับดูครับ นะครับสวยงามครับ นะครับแล้วจะมีหลายวันนะนะครับมีหลายนะนะครับซุ้มจะใหญ่สวยครับเป็นพิมพ์พระประธานที่สวยงามนะครับนะครับสวยงามมากครับ เป็นพัมเป็นนะครับนี่เป็นคลื่นสวยครับไหมครับเป็นคลื่นนะครับไหมครับถ้าพระสร้าง2414ครับยุคปลายครับเนี่ยนะครับแม่พิมพ์ของวิจารณ์ยุคปลายก็จะเป็นคลื่นสามารถเป็นคลื่นอย่างนี้ครับ บางพิมพ์เขาก็ลงล็อกลงชาติแปะทองนะครับ อันนี้ไม่ได้ลงรักลงชาติอันนี้ คลุกด้วยผงแป้งกระแจะจันนะครับครับสวยไหมครับ คือพระที่สวยงามคือนี่แหละครับนี่ครับ เรามีอย่างละองค์สององค์ไม่มีเยอะนะครับที่นี่เป็นบ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของท่านนะครับมีไม่เยอะนะครับ คืออย่างเนื้อเนี้ยเรามีองค์หนึ่งสององค์นะครับแล้วก็มีเนื้ออื่นนะครับมีว่าเป็นบุญของเราที่ได้เราต้องมี ต่อมาแล้วก็มีหน้าที่คือสร้าง โครงสร้างให้เสร็จนะครับแล้วก็เปิดการแสดงให้คนเข้าชมได้เที่ยวได้เรียนรู้ศึกษานะครับ สวยงามไหมครับนะครับดูความสวยงามนะครับ คือความสวยงามครับดูองค์นี้ครับ สวยงามมากครับดูครับ ดูไว้ครับ กลีบยังสวยทุกอย่างสวยหมดนะครับ สวยงามครับดูครับ ผงแป้งกระเจี๊ยจันเหล็กไหลผงไผ่ดำชัดเจนครับ รอยปริข้างๆครับสวยงามครับ ปริข้างๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นสีอันนี้ครับ อันนี้สีอันนี้นะครับสีเบจิกนะครับเอาเขียนลงไป ในถุงนะครับก็เลยติดกับ องค์พระไปเลยครับยังไม่ล้างออกปล่อยไว้ก่อนครับ ให้เขาร่อนหลุดไปเองนะครับ สวยงามครับ องค์ครับ ครับตัวนี้ลงรักจริงๆนะครับไหมครับท่านสังเกตครับพระอายุ150กว่าปีนะครับต้องเข้าใจนะครับคือการเปลี่ยนแปลงดูง่ายยิ่งลงรักเนี่ยเราจะดูง่ายครับคือรักนี่ต้องอยู่ในเนื้อใต้ผิวนะครับเพราะว่าแคลไซต์ผ้าปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาพระนี่ใช้ปูนเปลือกหอยเข้าสู่กล้วยนะครับน้ำมันตังอิ้วนะครับมวลสารผงพุทธคุณทั้ง5แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ผง เหล็กไหลผงไผ่ดำแล้วก็ เศษผ้าเก่าเศษผ้าคือเศษผ้าแต่พระกำแพงพระซุ้มกอพวกนี้ครับแล้วก็คือแล้วพระจะลงรักนะครับลงรักดูง่ายมากครับวิธีการดูคืออะไรครับคือรักก็จะซึมเข้าอยู่ในเนื้อเพราะพระเป็นใช้ปูนเปลือกหอยเขาจะมีการตกผนึก เกิดแคลเซียมคาร์บอเนตครับแคลเซียมคือแคลไซต์ตกผนึกแล้วต้องมาทับถมพวกรักนะครับแล้วรักก็คือรักก็ต้องอยู่ใต้ผิวนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นะครับจะหลุดไปยังไงแล้วแต่รากเก่ารากของรักก็ต้องเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ขนาดเรายังไม่สโคปนะครับเห็นไหมครับยังไม่สโคปนะครับ เนี่ยเราให้ดูจากความเป็นจริงดูคนเนื้อพระครับเพราะเนื้อจะมีสูงมีต่ำนะครับเห็นไหมครับมีการเสื่อมสภาพทั้งหมดทั้งองค์ครับ นี่การเสื่อมสภาพแล้วพระสมเด็จคางเขาจะสวยสะอาดสวยครับนะครับเขาจะไม่เหมือนพระที่ทำลอกเลียนแบบทำขึ้นมาใหม่นะครับดูครับ นี่ครับมีการงอกตัวนะครับงอกตัวครับคืองอกก็งอกจริงๆครับเนี่ยงอกเลยครับนี่งอกเลยครับเห็นไหมครับงอกนะครับ นะครับสวยงามครับดูครับ เดี๋ยวลัก ถ้าเจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับเป็นการคือแคลไซต์ขึ้นทับถมก็มาเป็นเนื้อเดียวนะครับไม่ใช่เป็นเอามาลอกเป็นแผ่นไม่ใช่นะครับ เพราะว่านี่คือ วิธีพื้นฐานการดูนะครับพื้นฐานการดูนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระเขาหลุดลุ่ยเหี่ยวหดออกไปเขาก็จะมีแคลไซต์ขาวงอกขึ้นมานะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปสโคปให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าการเหี่ยวหดแห้งยุบย่นแล้วก็งอกตัวเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับนี่ครับเขางอกขึ้นมาครับนี่ครับ เนี่ยงอกขึ้นมาหมดเลยครับเป็นหลักธรรมชาติของพระเก่าโบราณแล้วก็แคลไซต์ก็ตกผลึกทับถมรวมกันเป็นเนื้อเดียว รวมกันกับแคลไซต์นะครับเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แยกชิ้นแยกผิวนะครับคือต้องรวมกันนะครับนี่ครับนี่รอยขูดนะครับ ขอบจะมีขอบนะครับนี่ครับนี่คือพระสมเด็จคลังแท้ๆต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เคยเห็นท่านจะรู้ครับนี่ทองคำครับ ทองคำนะครับ รอยจุดๆนะครับนี่ครับเขาอยู่ทับถมอยู่ด้านในหมดครับเขาเหี่ยวเข้าไปส่วนหลุดไปก็หลุดออกไปนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวจะลงขยายในกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะดูการเสื่อมสภาพการ กัดกร่อนแล้วก็ของ การเวลานะครับดูการเวลาครับเพราะพระเขา มีส่วนผสมของน้ำของข้าวสุกกล้วยของปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณนะครับแล้วก็มีลงน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ส่วนผสมอีกหลายๆอย่างแล้วก็มีลงรักด้วยนะครับดูครับเขาจะมีการกัดกร่อนของเนื้อผ้าครับตามธรรมชาติครับคือการเวลานะครับการเสื่อมสภาพนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วในพระก็จะเป็นมีของคราบของ แคลไซต์ครับตกผลึกนะครับตรงไหนมีหลุมมีบ่อก็ต้องมีการซ่อมตัวธรรมชาตินี่ครับนี่ครับตรงนี้ซ่อมตัวไหมครับแล้วก็จะมีเศษทองมีมวลสารนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ นี่เป็นหลักธรรมชาตินะครับเนี่ยคือการเสื่อมสภาพของปูนเปลือกหอยจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีผงพุทธคุณแล้วก็แคลไซต์ตกผลึกนะครับจับตัวเป็นก้อนแล้วก็มีคราบดำๆพวกดำๆพวกนี้คือต้องดูให้ออกครับต้องดูให้ออกนะคราบลักดำซึมเข้าอยู่ในเนื้อ จะแตกต่างกับหมึกดำจีนนะครับคนละอย่างนะครับคือหมึก อันนี้ลักนะครับลักนะครับจะเป็นแผ่นหนานะครับจะเป็นแผ่นหนานะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ซุ้มม้วนด้วยนะครับ ม้วนเข้าไปข้างในเลยครับ ซุ้มม้วนนี่เกิดจากผ้าเนื้อจะแฉะนะครับเราดึงออกมาก็จะเนื้อจะไม่นุ่มไม่หนึบนะครับเขาจะ แฉะเขาจะดึงเซตกับตัวครับนี่ครับเนื้อจะม้วนเข้าไปข้างในครับซุ้มเล็กซุ้มม้วนนะครับเนี่ยเรียกซุ้มม้วนครับ นี่ครับ เนี่ยพระเขาล้างมาครับล้างหมดเลยครับ แต่ล้างไงก็เห็นหมดนะครับการงอกตัวของแคลไซต์นี่ครับนี่ครับ นะครับเพราะแคลไซต์ก็ขึ้นตลอดตัวไหนก็จะจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่คือหนีไม่รอดครับเพราะเรามีกล้องครับนี่ครับ แล้วพวกแคลไซต์พวกนี้ขึ้นแล้วก็มีพวกแคลไซต์ตกผลึกทับถมพวกลักที่ลาออกไม่หมดนะครับนะครับ นี่เป็นหลักธรรมชาตินะครับมีสูงมีต่ำไหมครับไหมครับ นี่คือแคลไซต์จะมีสูงมีต่ำเป็นแบบนี้ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครับนี่คือการเปลี่ยนแปลง เรื่องของเก่าเราดูการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวครับนี่ครับทับถมนะครับนี่ครับเรียกทับถมนะครับนี่ครับ เนี่ยทับถมพวกลักนะครับไหมครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้เส้นแดงๆนี้ไม่ใช่ครับเส้นแดงคือเส้นกรอบพระนะครับเป็นที่ตลับพระเขาก็จะมีฝอยหลุดติดออกไปครับ นะครับเราไม่ได้ คือไม่ได้ปัดนะครับลงเลยครับ ดูครับนี่อยู่ในซอกนะครับอยู่ในซอกแขนนะครับนี่ครับ เนี่ยลักยังไงเขาออกไม่หมดนะครับนะครับเพราะว่าการเวลาคือแคลไซต์ทับถมหมดนะครับ ต้องมีเห็นหมดนะครับ ล้างยังไงก็ไม่หมดนะครับเพราะกล้อง 1600x เขาสโคปเห็นหมดนะครับแล้วก็แคลไซต์พวกนี้เห็นไหมครับเขาจะทับถมนะครับ แคลไซต์แท้ จะดูง่ายกว่าพวกคราบ ไอ้พวกแคลไซต์ปลอมนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แต่แคลไซต์ปลอมจะดูสวยนะครับดูละเอียดด้วยนะครับต้องดูให้แยกให้ออกนะครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับทับถมนะครับพอเขาเป็นหลุมเป็นบ่อครับแล้วก็แคลไซต์งอกขึ้นนะครับแล้วก็จะมีพวกแผ่นพวกลักกระติดอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่แคลไซต์ครับ เขาไม่สม่ำเสมอครับเห็นไหมครับเก็บทับถมทับถมนะครับ นี่คือแคลไซต์แท้นะครับดูไว้ครับ พื้นฐานการดูครับ เนี่ยคือเราดูการเปลี่ยนแปลงนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับ นี่คือแคลไซต์แท้จะเป็นแบบนี้นะครับแคลไซต์ที่อายุการเวลามีหลายระดับมีหลาย step นะครับคืออายุ50ปี60ปี80ปี100กว่าปี120ปี150ปีตามกาลเวลานะครับ เห็นไหมครับดูท่านดูลักนะครับซึมอยู่ด้านในเนื้อนะครับอยู่ใต้ผิวเนื้อนะครับ นี่ครับเพราะส่วนบนเขาแกะไปหมดแล้วครับเขาล้างไปหมดแล้วแต่พวกที่เศษนี้อยู่ใต้เนื้อนะครับนี่คือ พิธีพื้นฐานการดูครับนะครับ เพราะคุณจะล้างยังไงก็ออกไม่หมดนะครับ เพราะมันอยู่ใต้เนื้อนะครับแต่ก็ต้องทำลายเนื้อพระถึงจะออกไปหมดนะครับ ทั้งหมดเลยครับ มวลสารมีครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับ มวลสารละเอียดมากครับ ทั้งนั้นเลยครับเล็กๆเศษทองก็เยอะครับเนี่ยเศษทองครับ ผงทอง เนี่ยทั้งนั้นเลยครับ ผงทองนี่ก็ผงทองครับ นี่เรามาดูด้านหลังนะครับ สวยครับวัดระฆังองค์นี้สวยจัดว่าสวยครับ เก่าแล้วสวยนะครับ เราดูคราบเก่าครับ ดูคราบเก่าครับ ข้างในลักซึมอยู่ด้านในหมดนะครับ เศษทองก็เยอะ เศษพระแต่พระกำแพงนี่ก็เศษทอง เศษเล็กๆครับเนี่ยเศษทองนั่นเลยครับ เห็นไหมครับ นี่แคลไซต์เขาดูนะครับเนี่ยพวกนี้ครับ เนี่ยเศษผ้าแตกพระกำแพงครับนี่เศษทอง เศษทองเยอะมากครับดูครับ ผงทองและผงทอง องค์นี้ผงทองเยอะมากครับเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ นี่อะไรครับดำๆนี่น่าจะเป็น โอ้เหล็กไหลผงไฟดำครับ พวกนี้จะเป็นผงทอง ผงทองเยอะครับองค์นี้ครับดูทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ เนี่ยผงทองนะครับดูครับ ผงทองเยอะมากครับ เนี่ยผงทอง ผงทองครับ เล็กใส่เงินใส่ทองนะครับ เราต้องค่อยสโคปเลยครับต้องเพราะเล็กมากครับ เล็กมาก ทีนี้ ดูครับเนี่ยดูแคลไซต์ครับเนี่ยเขาตกผนึกเขาเป็นหลุมใหญ่มากครับลึกมากครับ <coughs> แล้วก็ทับถมพวกลักนะครับ อยู่ในหลุมนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ยังปิดไม่หมดครับเห็นไหมครับยังมีร่องให้เราเห็นอยู่นะครับแต่ก็น่าจะมีแคลไซต์หมดแล้วครับเห็นไหมครับ ต่อมาองค์ต่อมานะครับ องค์เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองนี่สวยครับเนื้อที่เนื้อนิยมครับ เป็นพระที่เนื้อนิยมดูครับโอ้ยครับ การเสื่อมสภาพของมวลสารครับดูเหี่ยว เล็กถ้าภาษาเสียงเล็กคราบเน่าครับนะครับดูครับ สวยงามมากครับดูครับ เปิดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ เศษพักเก่าครับโอ้สวยครับ สมม้วนเหมือนกันครับ เนื้อเหลืองครับ ผงครับผงแป้งกระเจี๊ยจันครับ เนี่ยองค์นี้จะเหมือนนะครับเหมือนถ้าเนี่ยครับดูไว้ครับเนี่ยขาวๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นผงข้าวน้ำซาวข้าวจะออกขาวๆแบบลักษณะอย่างนี้ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ทีนี้เราสโคปถ้าเป็นกล้องเราสโคปดูจะเป็นเกล็ดครับถ้าเป็นแคลไซต์แท้จะเป็นเกล็ดครับเห็นไหมครับแต่ถ้าเราดูแบบเนี้ยดูเผินๆแบบเนี้ยจะเหมือนน้ำซาวข้าวครับเนี่ย ถ้าคนมีกล้องเล็กๆก็เจอหมดแล้วครับพวกพระเก๊จะเป็นน้ำซาวข้าวครับพระที่ทำลอกเลียนแบบทำขึ้นมาใหม่นะครับ เราต้องมีสโคปนะครับ อันนี้เราสโคปดูในดำๆนี่คืออะไรครับดำๆนี่เป็นผงนะครับ พวกนี้เป็นผงครับดำๆนี่เป็นผงครับเห็นไหมครับเป็นพวกเศษเล็กๆน้อยๆที่เขาเจียระไนพวกอัญมณีพวกพลอยนะครับพวกพลอยดำพลอยเขียวพลอยแดงนะครับนี่ครับเขามาโรยในนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราไม่มีกล้องก็ไม่เห็นนะครับเพราะเขาจะอยู่เล็กมากไปเข็มนะครับเล็กมากครับนะครับเต็มไปหมดนะครับเนี่ยอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ปูนเปลือกหอยครับเขาจะขึ้นเป็นแคลไซต์เป็น เหลือบๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้ครับจะขึ้นใสนะครับ บางคนไม่มีกล้องเห็นดำๆโน่เป็นคราบผงถ่านไม่ใช่ครับอันนี้เป็นดำๆพวกนี้เป็นพวก อันนี้ครับจะแวบๆไหมครับผงอัญมณีครับผงพลอยพวกพลอยเนื้อแก่เนื้ออ่อนนะครับคือพวกหยกนะครับที่เขาเจียระไนพระนะครับทำพระทำอะไรพวกนี้ครับแวบๆไหมครับ ครับ ถ้าเราดูด้วยกล้องเล็กๆจะมองไม่รู้เรื่องครับดูเป็นผงถ่านนะครับผงใบลานอะไรพวกนี้บางคน นะครับเขาไม่มีกล้องว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเล็กมากครับเล็กมากจริงๆครับ เนี่ยสวยมากครับ เห็นไหมครับ ทุกจุดนะครับถ้าเราขยายแล้วเราจะเห็นนะครับเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ กับข้าวสุกกับกล้วยครับแล้วก็น้ำน้ำมันตังอิ้วนะครับเห็นไหมครับจะขึ้นอย่างนี้ครับสวยงามครับ นี่ครับ แล้วก็ผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ แล้วคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยบจันทร์ด้วยนะครับสวยงามครับ เนี่ยดำๆพวกนี้ถ้าเราไม่สโคปเราไม่รู้นะครับว่าเป็นผงอัญมณีครับนี่ครับนะครับ แวบนะครับเนี่ยแวบแวบทั้งนั้นเลยครับนะครับมีทั้งสีม่วงสีดำสีส้มสีฟ้านะครับพวกนี้เป็นผงอัญมณีนะครับ สวยนะครับ เศษพระเก่าครับเศษพระกำแพงเล็กมากครับดูครับ นี่เศษพระกำแพงนั่นเลยครับ เศษพระกำแพงเล็กๆน้อยๆเต็มเลยครับ ยังไม่เห็นชิ้นใหญ่ๆเลยครับเห็นแต่ชิ้นเล็กๆดูด้านหลังครับ โอ้ด้านหลังมีเหล็กไหลผงไฟดำชัดเจนเลยครับดูครับ โอ้เหล็กไหลผงไฟดำชัดเจนมากครับสวยมากสวยงามมากครับ ขึ้นกับแคลไซต์ทับถมนะครับ โอ้นี่เศษพระเก่าครับเจอแล้วครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเหล็กไหลผงไฟดำครับเขาเจอน้ำมันตังอิวครับทับถมนะครับคือกลายเป็นสีนี้ครับ ข้างในเป็นเหล็กไหลผงไฟดำครับ เราเห็นทะลุเลยนะครับ สวยครับ เศษพระเก่าเยอะครับเศษพระกำแพงครับ นี่ครับอันนี้คืออะไรครับ ผมทาไว้นานแล้วครับ โอ้ยครับเดี๋ยวแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับเห็นไหมครับ ดูครับดูแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับเห็นไหมครับนี่นะครับดูการเวลาครับดูไหมครับ นี่ครับการเวลา สีนะครับจากสีหมึกนะครับสีหมึกผมที่ผมทาไว้นะครับทาไว้หลายสิบปีเป็น10 ปีมั้งนะครับ ทาไว้ครับทาเสร็จนี่ก็ดูนะครับแคลไซต์เคลือบทับอีกทีแล้วครับเห็นไหมครับนี่คือเพราะแคลไซต์ปูนหอยเนี่ยขึ้นบ่อยขึ้นและขึ้นตลอดนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เป็นหมึกสีนะครับหมึกสีผมนี่ครับผมเขียนซองแล้วก็ติดเข้าไปครับ ผมว่าจะล้างไม่ล้างตอนนี้ล้างไม่ทันแล้วครับแคลไซต์ทับถมแล้วครับดูครับงอกทับหมดแล้วนะครับดูครับ บอกแคลไซต์เนี่ยปูนหอยขึ้นตลอดครับขึ้นตลอดนะครับ เนี่ยพอสุดท้ายแล้วก็ขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้ครับเป็นแบบนี้ครับปิดหลุมอย่างนี้ครับนี่ครับ บางคนไม่เข้าใจ นะครับถ้าท่านเป็นพระแท้จริงอ่ะท่านเอาอะไรทาไว้ก็ได้ครับแล้วท่านอีกสัก10 ปีท่านมาดูเหอะเขาจะขึ้นปิดอย่างนี้ครับ <laughs> จะได้เข้าใจครับ โอ้เศษพระเก่าครับโอ้นี่ครับ อยู่ด้านข้างครับเศษพระเก่า นี่ครับเศษพระเก่า ด้านในก็มีครับนี่เด็กเล็กนี่ครับ เศษพระเก่าครับ เศษพระกำแพงนั่นเลยครับโอ้สวยงามครับดูเล็กมากครับ หลายชิ้นเลยครับนี่ก็ใช่ครับชิ้นเล็กๆดูก็ผุดหมดแล้วครับ ผุดหมดแล้วครับคือแคลไซต์ทับถมไปหมดแล้วครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ